สวัสดีครับ วันนี้แอดมินโอปอนะครับ กับรู้ก่อนใครนะกับ New d i เนอะชุด BT02 นะก็จะออกวันที่ 25 มกราคมนี้กันแล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้สั่งหรือตัดสินใจก็เป็นข้อมูลในการตัดสินใจกันได้นะ อันนี้ก็เป็นคลิปของคาตานะเวอร์นะครับคาตานะเวอร์กับสายของนินจานะสายของนินจาซึกิคังเงะนะครับ เรียกว่ามี buddy gift มาใหม่นะเรียกว่าเก่งแจ่มกันเลยนะ เก่งกันเลยนะครับ กับความสามารถ buddy gift นะของ Nano Machine ซึกิคังเงะนะครับ เมื่อการนี้ถูกทิ้งจากมือโดยความสามารถของ buddy ของเรา ก็จะได้ heal หนึ่งหน่วยด้วยนะครับเรียกว่าได้ชีวิตรอดนะจากความสามารถนะมันถูกทิ้งได้นะก็เรียกเอามาทิ้งการ์ดเนี่ยแหละเรียกว่า ดีเลยแจ่มเลยนะปกติได้ heal หนึ่งอันนี้คือได้ชีวิตรอดมาหนึ่งทีนะ เรียกว่าในทั้งหมดนะเป็นอันเนี้ยที่รู้สึกว่าโอ้ดีมากๆนะใช้คู่กับความสามารถดั้งเดิมของตัวมันได้ดีมากเลยนะครับ โอเคนะครับก็ในคลิปนี้นะ ชุดของ New d i 02เนี่ยก็สามารถที่จะสั่งซื้อใน vgcardshop.com ได้แล้วนะครับ ส่ง 25 มกราเนอะถ้าใครกดสั่งซื้อนะก็เก็บกดลงตะกร้าเนอะมันก็จะไปขึ้นในตะกร้าตรงนี้นะครับกดไปขึ้นในตะกร้าตรงนี้ พอขึ้นในตะกร้าเนอะก็เราสามารถที่จะเลือกนะสั่งซื้อได้เนอะมันก็จะมีเปลี่ยนวิธีการจัดส่งได้เนอะถ้าใครสะดวกโอน True Wallet เนอะ ก็จะค่าส่งแบบหนึ่งนะถ้าใครโอนธนาคารเนอะก็จะค่าส่งถูกกว่านะหรือว่าใครไม่สะดวกนะก็จะมาจ่ายปลายทางนะครับจ่ายปลายทางตอนนี้ก็ 55 บาทแล้วนะครับ กับเงื่อนไขคือไม่เกิน 600 บาทนะแล้วก็ถ้าอยากจะสั่งนะโอนบัญชีธนาคารก็เลือกบัญชีธนาคารแล้วก็สั่งซื้อสินค้าได้เลยนะครับ สั่งซื้อสินค้าใส่ชื่อที่อยู่นะและตรงขาวๆนี้ดำเนินงานต่อแล้วก็สามารถที่จะกดดำเนินงานต่อได้เลยนะครับ โอเคนะสั่งไม่ยากนะครับ ก็สามารถที่จะไปสั่งกันได้ในเว็บ VG card shop ได้เลยนะครับ โอเคก็ซึกิคังเงะนะกับความสามารถที่ได้นะ buddy gift มาเพิ่มเติมนะครับ เป็นตัว buff ชั้นดีเลยนะ ก็อัน ที่2นะ skill ล่างเนะถ้าจะถูกทำลายก็ทิ้งการ์ดนะที่ไม่ใช่ monster card นะปกติก็อันเดิมรู้สึกว่าเป็นเวทมนต์ไหมให้ทิ้งเวทมนต์ เนะแต่อันนี้ก็คือทิ้งที่ไม่ใช่ monster card นะครับ อันนี้สามารถจะเป็นการ์ด bug ของหยุดเวลาเนอะถ้าถูกหยุดเวลาสามารถใช้ความสามารถคือของซึกิคังเงะได้นะอันนี้เป็นความสามารถ continue นะครับ ต่อไปครับกับกระบวนท่าลับทลายดวงดาวนะครับ ก็ใช้ได้จาก soul ของกระบวนท่าลับเท่านั้นนะฮะจ่าย3 gauge นะครับ เคาน์เตอร์นะเมื่อคู่แข่งร่ายเวทมนต์นะยกเลิกการ์ดเวทมนต์ที่กำลังร่ายก็ยิงคู่แข่ง3 life เลยนะนี่ทลายดวงดาว นี่นินจาไฟครับนินจาจอมทำลายครับ Slashing Ashura นะครับจ่าย1 life นะครับแล้วก็ทิ้งการ์ดทุกใบในมือครับหากทำลาย monster ทุกใบในสนามของคู่แข่งได้เป็น monster size 3นะไม่แปลกที่ความสามารถจะแรงนะครับเพราะว่าเป็น monster size 3นะครับจ่าย1 life และทิ้งการ์ดทุกใบในมือเราทำลาย monster ทุกใบในสนามของคู่แข่งนะ แต่มันก็ตีได้ครั้งเดียวนะแลกกันถ้าเกิดการ์ดในมือเราไม่มีเลยแล้วก็จ่ายแค่ life เดียวนะเอามาบึ้มนะเรียกว่าเปลี่ยนเกมได้เลยนะ มี3 critical ด้วยนะ อิลเล็กตอนนินจาทีเดนนะครับก็ทิ้งวิชานินจา1ใบในมือแล้วจ่าย1 gauge ได้จั่ว2ใบนะอันนี้ก็ใช้มายันปัจจุบันเลยนะแต่ก็ปรับเทคนะให้ใช้ได้แค่ turn ละครั้งนะครับนะใช้ได้แค่ turn ละครั้งนะ มี ตัวที่2ก็ใช้ไม่ได้แล้วนะแต่ถ้าเกิดเป็นยุคดั้งเดิมเนี่ยกดชัวร์เลยนะกดรัวๆเลยอันนี้ว่าเรียกว่าปรับมาให้เรียกว่าสมดุลมากขึ้นนะครับ วิชาระเบิดนะครับสู่นรกภูมินะครับก็เซตนะไม่จำเป็นไม่ได้กำหนดว่าเซตได้แค่1ใบนะจะเซตกี่ใบก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นใบยิง life ที่ดีนะครับจ่าย1 gauge นะครับเลือกการ์ด1ใบในกองเรานะก็เอามาคว่ำแล้วก็ถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามลงไซส์เดียวกับที่เราคว่ำอยู่เนี่ยก็สามารถที่จะแสดงการ์ดที่คว่ำแล้วก็ทำลาย monster นั้นพร้อมกับยิง life อีก2หน่วยให้กับคู่แข่งด้วยนะ เรียกว่าเป็นใบที่ค่อนข้างดีเลยนะครับทำลายทั้ง monster ทั้งยิง life นะเพียงแค่ฝ่ายตรงข้ามติดกับดักใบที่เราลงไซส์ที่เราคว่ำไปเท่านั้นเองนะครับคุ้มมากๆเลยนะเป็นใบเบรกเกมยิ่งถ้ามาในภาค X เนี่ยเล่นกับ ยักษ์ลอบสังหารเนี่ยเรียกว่าเป็นใบที่เด็ดๆมากเลยนะนอกจากยิง life ทำลายมอนแล้วยังจะ call จาก ambush ได้อีกด้วยนะ โอเคกระบวนท่าลับค่ายกลสังหารนะครับค่ายกลสังหารก็คือ เหมือนเดิมนะก็สามารถที่จะเมื่อนะ cost นะครับก็เลือกการ์ด1ใบนะจากไหนก็ได้นะจาก drop มือหรือกองการ์ดเนี่ยสามารถเอาใบนั้นเข้าสู่ soul คว่ำได้นะครับแล้วก็สามารถดูการ์ดใน soul และร่ายกระบวนท่าลับจาก soul ได้นะครับโดยการจ่าย cast cost นะ ก็ต้องติดเงื่อนไขของกระบวนท่าลับก่อนนะนี่กระบวนท่าลับมี นะค่ายกลสังหารนะนี่ลาย เป็นการร่ายแบบเคาน์เตอร์นะครับจะต้องมี timing ให้เล่นก่อนนะ ไซเบอร์โอมิจิเซเมนะครับอันนี้เรียกว่าเป็นใบที่ได้ buff ขึ้นมาอย่างดีเลยนะ จากเดิมเนี่ยรู้สึกว่าความสามารถของเทพไฟฟ้าเนอะอิเล็กตรอนเดียวเดตี้เนี่ยเทพไฟฟ้าจะต้องจ่าย2 gauge แต่อันนี้คือ ไม่ต้องจ่าย gauge เลยนะแต่แค่นำการ์ดในมือมาวางในสภาพคว่ำเนอะจะกลายเป็น monster size 1ที่มี Defense กับ Power อย่างละ 2,000 แล้วก็มี2 Critical นะเรียกว่าคุ้มมากๆเลยนะอันนี้คุ้มมากๆทำให้เราสามารถที่จะเอาการ์ดที่เรา มันเน่าๆอยู่ในมือที่ไม่ใช่ monster เล่นกับซึกาคิเงะไม่ได้หรือว่าเอา buddy gift มาใช้ก็ยังได้เนอะ ก็เป็น monster size หนึ่งเนอะที่มี defense กับ power ค่อนข้างสูงนะ 6,000 ค่อนข้างสูงนะฝ่ายตรงข้ามตีมาก็ต้องลิงตีแน่นอนนะครับก็ลงมาก็ใช้ได้แค่ turn ละครั้งนะแล้วก็ turn ถัดไปก็น่าจะตายไปนะ นินจามายาชินคาโคจินะครับจ่าย1 gauge อันนี้ดูการ์ดทุกใบในมือของคู่แข่งได้นะก็ดูแล้วก็คำนวณนะท่าปิดเกมของเราได้นะครับก็ในยุคนี้อาจจะไม่ได้เล่นเท่าไหร่นะแต่ถ้าเกิดในยุคที่อยู่ในท้ายเกมเนอะปลายเกมเนี่ยน่าสนใจแน่นอนนะครับแล้วก็คู่แข่งไม่สามารถ link attack ใส่การ์ดนี้ได้นะครับก็ power ไม่ได้เท่าไหร่นะ power แค่1,000เดียวแต่ defense ถึง 5,000 นะถ้าเกิดตัว power แค่ 4,000 นะตีไม่เข้าแน่นอนนะครับต้องเอา power มาตรฐานมาตีนะถึงจะเข้านะ ห้าม link attack เลย ตำรานินจานะครับก็ ใช้ได้ turn ละครั้งนะสามารถจ่าย1 life นะอันนี้เปลี่ยนเดิมนะอันเดิมรู้สึกว่าจ่าย1 gauge นะครับนี่แค่จ่าย1 life นะโอกาสใช้ได้ง่ายครับง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับจ่าย life หนึ่งแล้วก็นำวิชานินจาในมือเราเข้าสู่ soul ของการ์ดนี้ในสภาพคว่ำและได้จั่วการ์ด1ใบนะเราสามารถดูการ์ดใน soul ของการ์ดนี้และร่ายวิชานินจาจาก soul ได้โดยการจ่าย cost เรียกว่าเป็นใบ buff อันนี้ buff แบบชัดเจนมากๆเลยนะครับทำให้เก่งขึ้นชัดๆเลยนะจากเดิมนี่จ่าย gauge จน gauge ไม่มีใช้นะไม่มีใช้อันนี้จ่าย1 life นะมีโอกาสใช้ได้แน่นอนนะครับแล้วก็การเล่นลื่นไหลขึ้นแน่ๆนะครับกับการใช้ของ ตำรานินจาใบนี้นะครับ กระบวนท่าลับเขี้ยวจันทานะตะกี้นี้อันนี้เมื่อคู่แข่งร่ายการ์ดไม้ตายนะจะยกเลิกการ์ดไม้ตายแล้วก็จะยิงคู่แข่ง3 life นะ แต่กากันทัว Punisher ยกเลิกไม่ได้นะกากันทัว Punisher ยกเลิกไม่ได้นะแต่เป็นใบอื่นยกเลิกได้นะครับกากันทัวห้ามยกเลิกนะ กระบวนท่าลับดาวตกนะครับอันนี้ถ้าคู่แข่งสั่ง item โจมตีเราครับทำลาย item 1ใบในสนามของคู่แข่งแล้วก็ยิงคู่แข่ง3 life นะ แล้วก็วิชานินจาพเนจรโทบิคาโดะนะครับเมื่อจบการต่อสู้ที่การ์ดนี้ตีครับสามารถนำ monster ไฟ1ใบในสนามกลับขึ้นมือนะหากนำขึ้นมือเราทิ้งการ์ดในมือเรา1ใบนะก็เป็น combo นะอาจจะตีแล้วทำให้ช่องกลางโล่งแล้ว item เราตีต่อได้นะก็ มันไม่ได้แย่อะไรนะครับแต่ก็ไม่ได้น่าใส่ถึงขนาดจะใส่4ใบนะแต่ก็ถ้าเกิดทำ combo ให้ฝ่ายตรงข้ามปิดจน life เหลือน้อยๆได้เนี่ยถือว่าก็คุ้มนะ อันนี้ไฟคือใบนี้เนอะเมื่อการ์ดนี้ถูกทิ้งเนอะ combo ติดกันเนอะอันนี้ทิ้งการ์ดหนึ่งใบเนอะเมื่อการ์ดนี้ถูกทิ้งของนินจาของเราเนอะจะยิงคู่แข่ง1 life เนอะอันนี้ปรับความสามารถเนอะให้เล่นง่ายมากยิ่งขึ้นนะก็นี่ใบนี้แหละใบที่จะถูกยกนะครับถูกทิ้งจะยิง life คู่แข่ง1นะมี move ด้วยนะครับก็มี2 critical เนอะเอามาตีแล้วก็เปิดกลางได้นะแต่มันเป็น monster size 2นะก็มันก็น่าจะเปิดกลางอยู่แล้วนะ โอเค วิชานินจานะครับ ลูกบอลเหล็กนะครับ ก็บวก power defense 3,000 แล้วก็ counter attack ให้กับนินจา 1 ใบของเราได้นะครับ นินจานักซิ่งจิไรยะนะครับ ก็มี move นะ มีเป็น monster size 2นะ power defense อย่างละ 5,000 เลยนะครับ พระนักรบเกาะเหล็กเบงเกนะครับ เป็นนักรบแล้วก็นินจานะ มี penetrate ด้วยนะครับ power defense อย่างละ 4,000 มี critical 1นะครับ นินจาเล่นกายนะครับคิริ งาคูเระไซโซนะครับ อันนี้ไม่ได้มีอะไรเลยนะ เป็นเผ่าน้ำเฉยๆนะ ไม่ได้มี buff อะไรทั้งสิ้นนะครับ เป็นเผ่าน้ำโอเคนะครับ ก็สายของนินจาเนี่ยถ้าใครชอบอะไรยังไงก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้เนะหลายๆใบเนะเรียกว่าเป็นอันที่ค่อนข้างจะ buff เนะได้เก่งขึ้นนะมีโอกาสใช้ได้มากขึ้นนะเพราะว่าอันเดิมเนี่ย มันก็ตอนยุคเดิมอะโอกาสใช้มันค่อนข้างน้อยเนะเพราะว่าจ่ายเกรด3เนี่ยมันค่อนข้างที่จะหนักนะการที่เรา ใช้ตำรานินจาเนี่ยค่อนข้างจะใช้ยากเนะตอนนี้นี่ค่อนข้างที่จะยืดหยุ่นนะมีโอกาสใช้ได้มากขึ้นนะครับกับสายของนินจาเนะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะอันนี้ก็ได้ buff ด้วยเนาะ ก็ไปเล่นดิวไดกันนะสำหรับวันนี้แอดมินโอปอก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย